สวัสดีครับกลับมาพบกับผมนิวอีกแล้วนะครับกับรายการ What's New กับเรื่องอะไรก็ได้ที่เพื่อนๆเนี่ยอาจจะยังไม่รู้และตัวผมเองก็อาจจะยังไม่รู้เช่นเดียวกันครับ สำหรับในวันนี้นะครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยน่าจะมีโทรศัพท์ติดตัวกันอยู่ใช่ไหมล่ะครับไม่ว่าจะเป็น Android หรือว่า iOS ต่างๆก็ตามแต่เนี่ยที่จะมีทั้ง Siri หรือว่า Google Assistant นะครับที่ติดมากับตัวเครื่องด้วยนั่นเองซึ่งไอ้ทั้งสองอย่างนี้นะครับสามารถรองรับการใช้เสียงของเราได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Hey Siri นะครับหรือว่า OK Google เนี่ยก็อ่านี่จอขึ้นเลยนะครับเขาจะขึ้นมาทันทีเลยนะครับสามารถรับเสียงเราได้นั่นเองฉลาดมากนะครับตอนนี้เมื่อกี้แค่พูดก็ขึ้นแล้วนะครับและโดยเฉพาะยุคนี้นะครับที่ ไอ โอ ที เนี่ยเข้ามามีบทบาทกับชีวิตของเรามากนะครับไม่ว่าจะเป็น product ต่างๆนะครับอย่าง product พวก smart home นะครับไม่ว่าจะเป็นการสั่งเปิดปิดไฟด้วยเสียงหรือว่าเปิดปิดทีวีเล่นเพลงอะไรพวกนี้นะครับอุปกรณ์เครื่องใช้ภายในบ้านเดี๋ยวนี้เนี่ยก็เป็น smart home กันซะเยอะแล้วนะครับผมคนเริ่มใช้กันเยอะขึ้นเรื่อยๆและนี่ยังไม่รวมถึงพวกซอฟต์แวร์หรือว่าเว็บแอปต่างๆที่มีฟีเจอร์พวกนี้อีกนะครับโทรศัพท์เราก็มีนะครับที่กดปุ่มไมโครโฟนนะครับแล้วก็ให้เราพูดลงไปในซอฟต์แวร์ตัวนั้นนะครับแล้วเขาจะ generate text ต่างๆขึ้นมาแทนการพิมพ์ของเราได้เองเลยอันนี้ก็เรียกได้ว่าฉลาดมากๆนะครับซึ่งส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ก็รองรับภาษาไทยแล้วด้วยอันนี้ดีจริงๆแต่แล้ววันนี้เนี่ยนะครับผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาลองเขียนซอฟต์แวร์หรือว่าเจ้าตัวเว็บเนี่ยของตัวเองกันดูนะครับว่าเอ้ยมันทำง่ายหรือว่าแบบยากขนาดไหนเนี่ยมาลองทำไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับโอเคสิ่งที่เราจะใช้กันนะครับอันดับแรกเนี่ยก็เข้าไปที่เบราว์เซอร์ Google Chrome ก่อนครับแล้วก็ search ไปเลยครับ Web Speech API นะครับนี่อันนี้นะครับซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยก็เป็น เอ พี ไอ นะครับที่เราสามารถเรียกใช้ได้เลยผ่านตัวเบราว์เซอร์นะครับหลักๆของเจ้าตัว Speech API เนี่ยนะครับจะมีอยู่สอง part จะเป็นในส่วนของ Speech Synthesis ที่จะเปลี่ยน text เป็นคำพูดนะครับก็คืออย่างที่ Siri เขาพูดกับเรานั่นแหละกับอีกตัวหนึ่งนะครับ Speech Recognition หรือว่าตัวที่จะรับเสียงของเราแล้วไปแปลงเป็น text นั่นเองนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยบอกก่อนว่าเขาทำงานแบบ asynchronous นะซึ่งการทำงานแบบ asynchronous เนี่ยนะครับก็คือจะรอข้อมูลจากเราก่อนนั่นเองแล้วเขาจะค่อยไปทำอะไรบางอย่างต่อนะครับโอเคเรารู้แล้วนะครับว่าเดี๋ยวเราจะใช้เจ้าตัว speech recognition นะครับถ้าเกิดพร้อมแล้วก็ไปเขียนโค้ดกันเลยดีกว่าครับอันดับแรกนี่ครับก็มาที่หน้า desktop นะครับแล้วก็ทำการสร้างโฟลเดอร์ได้เลยนะครับขออนุญาตตั้งชื่อว่า speech นะครับแล้วก็ลากมันมาครับ V S Code ครับผมอ่าวันนี้จะไม่มี install อะไรเลยนะครับจะง่ายมากๆก็แค่ไฟล์ index dot html ง่ายๆเลยสิ่งที่เราจะใช้แน่ๆอีกนะครับก็มี style dot css แล้วก็ javascript นะครับขออนุญาตตั้งชื่อเป็น main dot js นะครับปึ๊บตรงนี้ก็ gen เอช ที เอ็ม แอล ขึ้นมาเลยนะครับอ่ามาแล้วแล้วก็ตรงนี้ก็เปลี่ยนชื่อเป็น speech API นี่ test ก่อนนะครับว่าติดหรือเปล่าก็ตามสไตล์ครับเด็ก ไอ ที ครับ hello world ฟึบอ่ะก็เข้ามาครับแล้วก็ลองเปิดอ่าติดแล้วนะครับ hello world ง่ายๆสั้นๆนะครับโอเคตรงนี้ขออนุญาตจัดโครงสร้างให้มันดีนิดนึงนะครับปึ๊บขออนุญาต cut ไปก่อนแล้วก็สร้าง div ขึ้นมาก่อนนะครับตรงนี้ขออนุญาตให้เป็นในส่วนของอ่า div แรกก็เป็น เอช หนึ่ง เนาะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยขออนุญาตเป็น div ที่มี class เป็น text นะครับ ตรงนี้เว้นไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะให้เจ้าตัวคำพูดของเราเนี่ยมา gen อยู่ในนี้นั่นเอง อ่ะแค่นี้ก่อน ทีนี้อย่าลืมนะครับ เรายังไม่ได้ลิงก์ ซี เอส เอส เลย ก็ลิงก์ก่อนครับ tag link hyper reference นะครับ ก็คือชี้ไปที่ไหนนะครับ ก็ไฟล์ชื่อ star dot css นั่นเองนะครับ อยู่ในโฟลเดอร์เดียวกัน แล้วก็ script ครับ javascript นั่นเองปึ๊บ source อยู่ที่ main dot js นะครับ เป็นชื่อไฟล์เหมือนกัน โอเค ทีนี้มาลองดูว่า ซี เอส เอส ติดหรือยังนะครับ body margin ศูนย์นะครับ อ่า ติดแล้วนะครับ เมื่อกี้มันขยับไปชิดเลย อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้กลับมาที่เจ้าตัวหน้า document ของเรานะครับ การอ่าน doc ค่อนข้างสำคัญนะครับ อย่าลืมอ่าน doc กันนะครับทุกคน แล้วก็จะใช้ speech recognition ใช่ไหมเราก็เข้าไปนะครับปึ๊บ อ่าเขาก็จะบอกหมดเลยนะครับว่าโครงสร้าง property ต่างๆ ของเจ้าตัว recognition เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น grammar lang ก็คือภาษาเนาะ แล้วก็ค่าอื่นๆนะครับที่เขามีให้นะครับ แล้วก็ method ต่างๆ ที่เรียกใช้ได้ event ที่จะเรียกใช้ได้เยอะมากนะครับ ก็ลองมาอ่านเพิ่มเติมดูได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เราจะเรียกใช้งานกันเลย โอเค อันนี้เขาบอกนะครับว่าเจ้าตัว speech recognition เนี่ยเป็น interface นะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครเรียน โอ โอ พี มาก็น่าจะเข้าใจคอนเซปต์นี้นะครับว่า interface เนี่ยคืออะไร โอเค ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราจะสร้าง speech recognition เนี่ยเราก็ต้องทำการประกาศสร้าง object ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าเนาะ ไม่เสียเวลาแล้ว ไปครับ จะใช้ speech recognition เนี่ยก็ไปที่ JavaScript ครับ โอเค ไฟล์นี้เนาะ อันดับแรกนะครับ ก็ทำการประกาศสร้างตัวแปรนะครับ ขออนุญาตตั้งชื่อเป็น recognition ไปเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจริง ๆ มันใช้ speech recognition ตรงๆได้เลยนะครับ แต่ว่าผมขออนุญาตใช้ในส่วนของ WebKit นะครับ ซึ่งก็คือมันคือสิ่งที่เบราว์เซอร์มีมาให้นะครับผม WebKit ตรงนี้นะครับ แล้วก็ speech recognition นะครับ อย่าลืมประกาศสร้าง object ต้องมี new ด้วย ในเมื่อมันเป็น asynchronous แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่จะมาเล่นกับเขาได้เนี่ยก็คือเป็นพวกของ event นะครับ มาดูกันที่ตรงนี้ครับ จะเห็นได้ว่านะครับเจ้าตัว เอ พี ไอ เนี่ยค่อนข้างจะ provide ตัว event ที่เขามีอยู่แล้วค่อนข้างเยอะเลย แต่ว่าตัวที่เราจะใช้กันเนี่ยก็คือตัวนี้ครับ result ตรงนี้เลยนะครับ ก็คือหมายความว่าถ้าเกิดว่ามี event ที่เป็นผลลัพธ์อะไรบางอย่างของเจ้าตัว speech recognition เนี่ย จากนั้นเนี่ยค่อยไปทำอะไรบางอย่างนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปสั่งเขาอีกทีหนึ่งเนาะ โอเค ก็เข้าไปดูครับใช้ยังไงปึ๊บเลื่อนลงมาครับ อ่า นี่เลยนะครับ ใช้ add event listener เนาะ ก็ขออนุญาต copy ไปเลยนะครับ เพื่อความรวดเร็ว copy หมดเลย ตรงนี้อย่าลืมนะครับ recognition add event listener นะครับ result ก็คือ event ที่ชื่อว่า result นะครับ เหมือนพอมี event อะไรรับเข้ามาก็ต้องบอกด้วยนะครับ ว่าถ้าเกิด event นั้นมาแล้วอ่ะเราต้องไปทำอะไรต่อก็คือเป็นฟังก์ชันนั่นเอง ซึ่งข้างในเนี้ยเดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับ สิ่งที่ควรทำเป็นอย่างแรกนะครับ ก็คือ console log ออกมาดูก่อนว่า event เนี่ยมีอะไรบ้าง อันนี้คือสำคัญมากๆนะครับ คนจะตกม้าตายตรงนี้กันเยอะ แล้วก็ไม่รู้ว่าในอีเวนต์เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อ่า ยังไม่ติดเพราะอะไรนะครับ ยังไม่ได้สตาร์ทเลยนะครับ เหมือนสตาร์ทเครื่องนะครับ อ่า พอ refresh ปุ๊บนะฮะ จะเห็นได้ว่านะครับเขาขึ้นมาแล้วว่าเบราว์เซอร์หน้านี้นะครับ ขอใช้ไมโครโฟนก็กดไปเลยครับ ฮัลโหลทดสอบ อ่า ไม่ติดเพราะอะไร ฮัลโหล อ่า มาแล้วนะครับ เมื่อกี้น่าจะ bug โอเค เห็นไหมครับ พอเรา console log เนี่ย จะเห็นได้ว่าพอ inspect แล้วก็ดูหน้าคอนโซลแล้วเนี่ย จะเห็นได้ว่ามันมีโห object อะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ทีนี้เรามาหากันดูว่าไอ้เจ้าตัวผลลัพธ์ของเราคำที่เราพูดออกไปเนี่ยมันอยู่ตรงไหน ก็คำที่น่าจะใช่ก็คือนี่ครับ result อ่า ยังไม่เจออีกก็เข้าไปอีกนิดนึงครับปึ๊บ อ่า นี่ hello เมื่อกี้ที่ผมพูดไปนะครับ ก็เนี่ยจะเห็นได้ว่ามันอยู่ในนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งอยู่หลายชั้นมาก ซึ่งพอเรารู้อะไรอย่างนี้แล้วยังไงต่อ ก็เราสามารถเขียนโค้ดนะครับเพื่อเข้าไปเอาข้อมูลที่เราต้องการได้อีกนั่นเอง นี่เป็นทักษะสำคัญในการ debug เราควรจะทำอย่างนี้กันก่อนนะครับผม โอเค พอเรารู้อย่างนี้แล้วนะครับ ก็ ทำต่อได้แล้ว แต่ว่าก่อนจะทำอย่างนั้นครับ ขออนุญาตนิดนึงนะครับ เรามาเซตเจ้าตัว recognition เนี่ยให้รับภาษาไทยก่อนนะครับ เพราะว่า default เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษเนาะ ก็ recognition lang นะครับ ก็คือภาษาเท่ากับ th ขีด th นะครับ แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยจะสังเกตว่ามันรับแค่ประโยคเดียวแล้วหยุดนะครับ เราจะให้เขาทำงานต่อไปเรื่อยๆ ก็นี่ครับนะครับก็ชึบอ่าโอเค เท่ากับ true นะครับ ให้ทำงานต่อไปเรื่อยๆเลย แล้วก็ recognition นะครับ อีกตัวหนึ่งที่เราต้องเอามาก็คือตัวนี้ครับ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันจะทำงานทุกครั้งที่ต่อให้ยังพูดไม่จบเขาก็จะเอาแบบว่าค่ามาคำนวณด้วยนะครับ เดี๋ยวได้เห็นแหละว่ามันทำงานยังไงนะครับ โอเค ก็ true ไปก่อน อ่า ทีนี้ console log ออกมาใหม่ครับ event เหมือนเดิมเลย ทีนี้เราจะลองพูดภาษาไทยกันดูครับว่ามันติดหรือยังปึ๊บอ่านลาวไปครับ อ่าอ่าอ่าเหมือนจะมาแล้วนะครับไหนดูซิตัวสุดท้ายเมื่อกี้ อ่า นี่เห็นปะมันจะมาแล้วนะครับ ตรงนี้ประโยคที่ผมพูดไปเมื่อกี้ก็ขึ้นแล้วนะครับ นี่เขาจะบอก confidence ด้วยก็คือความมั่นใจที่คำคำนี้น่าจะเป็นคำว่ามันจะมาแล้วนะครับ อยู่ที่เท่าไหร่ เป็นความน่าจะเป็นไม่ถึงหนึ่งนะ ก็คือ ศูนย์จุดเก้าห้า นี่คือเยอะมากแล้วนะครับ นี่มันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆเลยเห็นไหมครับ ก็ไอตัว continuous ที่เราใส่เมื่อกี้นั่นเอง อันนี้พวกนี้ที่ขึ้นมานะครับ จะเห็นได้ว่ามันคือไอตัวที่เราใส่ interim เอาไว้นั่นเอง ก็คือเขายังคำนวณอยู่จนกว่าค่า is final ตรงนี้เป็น true นะครับ จะสังเกตได้ว่าตัวอื่นเนี่ยจะยังเป็น false อยู่นะครับอพอมันเป็น true ปุ๊บก็โอเคคำนี้แหละใช่แน่ โอเค เดี๋ยวจะงงกลับไปที่โค้ดกันต่อนะครับทำอะไรต่อครับ เมื่อกี้เนี่ยพอเรารู้แล้วใช่ไหมครับว่าเจ้าตัว result หรือว่าข้อความที่เราพูดลงไปเนี่ยมันอยู่ในชั้นลึกขนาดไหนแล้วนะครับ ถึงเวลาเอามันออกมาแล้วนะครับ ก็ขออนุญาตให้ตัวแปร constant เนาะใช้เป็น text แล้วกันนะครับ ก็คือคำที่เราจะเอาออกมานั่นเอง ทีนี้เนี่ยข้างในมันเป็น object อยู่ใช่ไหมเราจะให้ map เข้าไปนะครับ แล้วก็ดึงค่านั้นออกมาด้วย array from นะครับ ก็คือแปลงให้เป็น array ด้วย event result นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ พอแปลงให้เป็น array เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ dot map นะครับ อันนี้ก็คือเหมือนกับเรา for each เข้าไปในแต่ละตัวเนาะ dot map result นะครับ แล้วก็เป็น result ตัวที่ศูนย์นะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็คือหมายถึงไอ้ตัวนี้แหละเป็นตัวแปรที่เราจะเอามาใช้ในฟังก์ชันด้านหลังเนาะ อันนี้เป็น arrow function ใช่ไหมก็คือไอ้ตัวนี้เองนั่นแหละนะครับ ตัวที่ศูนย์ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวแรก dot map เข้าไปอีกครับ เพราะว่ามันยังไม่เจอก็เป็นเหมือนเดิมครับ result นะครับ แล้วก็ result ตรงนี้ dot transcript ซึ่งก็คือตรงนี้นั่นเอง นี่ตรงนี้ แค่นี้ก่อนก็ได้ครับ แล้วก็ลอง console log เจ้าตัว text ออกมานะครับ โอเค ทีนี้ลองใหม่ สวัสดีครับคุณผู้ชม อ่า เห็นไหมว่ามันจะเป็น array ออกมาแล้วเห็นไหม เขาไม่รู้จักคำว่า array นะครับ ก็ได้แล้วนะครับ เห็นไหมตรงนี้ โอเค ทีนี้เหลือทำอีกนิดนึงครับ ก็คือให้ value ใน array แต่ละตัวเนี่ยมาจอยกันนะครับ ก็เป็น dot join ทีนี้คำภาษาไทยเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเขาไม่เว้นวรรคให้นะครับ ก็ join ด้วย space bar ไปหนึ่งตัว ทีนี้ลองใหม่ สวัสดีครับ เป็นอย่างไรกันบ้าง อ่า เห็นไหมว่ามันมาแล้วนะครับ โอเค ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำให้ไอ้เจ้าตัวคำที่มันขึ้นใน console log เนี่ยครับ มาปรากฏบนหน้าเว็บของเรานะครับผม อ่านคำพูดตัวเองแล้วก็รู้สึกตลกนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไร ทีนี้มาดูฝั่ง เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ตรงนี้นะครับเราก็เห็นแล้วว่ามันมีอ่า class text ตรงนี้นะ เติม s นะครับ สิ่งที่เราจะทำนะครับ อันนี้อธิบายก่อน เราจะทำการเพิ่ม tag p เข้าไปตรงนี้ครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นคำที่เราพูดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้มันจะ gen ลงมาเรื่อยๆ แล้วเราก็จะสามารถเห็นได้นะครับบนหน้าตรงนี้ของเรานั่นเองนะครับ อ่ะขออนุญาตบล็อกไปก่อน แต่ว่าเนื่องจากมันเป็น JavaScript นะครับ เราก็จะค่อยๆเขียนให้มันบล็อกไปก่อนนะครับ ขออนุญาตมาเขียนตรงฝั่งนี้นะครับ เพื่อนๆจะได้เห็นภาพกัน วิธีการทำยังไงนะครับ อย่างที่บอกเราจะทำการสร้าง element เข้าไปนะครับ เราลองมา test ตัว create element กัน document create element นะครับ ด้วย tag p อ่า return ออกมาเป็น tag p ตรงๆอย่างนี้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยผมให้ let p นะครับเท่ากับเจ้าตัวนี้โอเค p ปึ๊บอ่าแล้วก็เมื่อกี้นะครับผมให้ text แล้วกันนะครับ let text เท่ากับ document เมื่อกี้เลยนะครับ dot query selector text นะครับ class text อ่าลองปึ๊บมานะครับทีนี้ครับผมจะให้เจ้า text เนี่ยเป็น element แม่ใช่ไหมครับเราก็จะ text dot append child นะครับด้วย p ไปดูซิมาขึ้นมาแล้วเพิ่มมาแล้วนะครับแต่ลองอีกทีอ๋อได้แค่ตัวเดียวเนาะโอเคไม่เป็นไรนะครับทีนี้เนี่ยผมจะเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับผมบอกให้เจ้า p element p เนี่ย dot inner text เท่ากับหิวข้าวอ่าจะเห็นได้ว่าเมื่อกี้เรา append child เข้าไปแล้วใช่ไหมทีนี้นะครับผมจะสร้างตัวแปรขึ้นมารองรับไอ้เจ้าสองตัวเมื่อกี้ เราจะทำการ add ลูกเข้าไปแล้วนะครับ let text ก่อนนะครับ เท่ากับ document dot query selector ตรงนี้แล้วก็เป็น class text ลองเรียกขึ้นมาดูก็ได้ อ่า โอเค แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เป็น tag p แล้วกันนะครับ เป็น document dot create element ที่ชื่อว่า p นะครับ ก็คือ tag p นั่นเอง เรียก p ซิ ทีนี้เราจะใส่ค่าเข้าไปให้ p เลยนะครับ ก็เป็น p dot inner text เท่ากับหิวข้าวก็เจ้า p ตัวนี้ก็จะมีค่าข้างในเป็นตัวนี้แล้วนะครับ ลองเรียกอีกรอบหนึ่งนะปึ๊บ อ่า โอเค มาแล้วนะครับ แต่ว่าเรายังไม่ได้ add เข้าไปเลยนะ เมื่อกี้เรา query มาแล้วใช่ไหม เราก็ใช้ได้เลยนะครับ text dot append child นะครับ ด้วย p ไปครับ อ่า ติดแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะใช้หลักการนี้แหละครับ ในการเพิ่ม text เข้าไปตรงนี้นะครับด้วยเสียงก็ copy ไปได้เลย ข้อดีของการทำในนี้ก็คือเรา copy ได้ แล้วมันเห็นภาพกว่าด้วยนะครับ อ่า โอเค แล้วก็สร้าง element เราก็สร้างไว้ก่อนได้เลยนะครับไปตรงนี้แล้วกัน โอเค ทีนี้ตรงส่วน append child ครับ ก็ในส่วนของเปลี่ยน text ข้างในครับ ก็อยู่ตรงนี้แหละ tag p เมื่อกี้เราสร้าง element ขึ้นมาแล้วใช่ไหม ก็ dot inner text ใช่ไหมทุกคนเท่ากับ text ตรงนี้ อันนี้ต้องเติม s สิเกือบแล้วไงล่ะ อ่า ทีนี้เรามาทดสอบกันนะครับปึ๊บ ฮัลโหล หิวข้าวจัง อ่าทีนี้เราเหลือ append child เนาะทุกคนก็อย่าลืมครับ แม่ของเราคือนี่เนาะ text นี้นะครับ dot append child ไปเลย แล้วก็ tag p นะครับ อ่ะ มาลอง test กันนะครับปึ๊บ แม่ครับหิวข้าวจังเลย อ่า นี่นะครับ ก็จะเห็นได้แล้วว่ามันขึ้นมาตรงนี้นะครับ เห็นไหมมีเป็นวรรคให้ด้วยเนาะนะครับ อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นนะครับสำหรับเจ้าตัว speech A P I นะครับ จะเห็นได้ว่า text มันขึ้นแล้ว เล่นอะไรต่อได้ครับ นี่แหละครับที่สำคัญ มาดูเจ้าสิ่งนี้กันดีกว่าครับว่ามันจะ peak ขนาดไหนนะครับ อ่ะ มาลองดูกันครับ ติดหรือยังนะ เอ๊ะ หรือยังไม่ติด เอ๊ะ หรือติดดี ฮัลโหล ติดยัง อ่า ติดแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามันขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ว่าไฮไลท์ยังไม่หมดแค่นี้ครับ เพราะว่าพอเราทำแค่ขึ้นมาแค่นี้แล้วใช่ไหมครับ ก็ใครก็ทำได้ใช่ไหมแต่ว่าแล้วเราจะทำให้มันแบบ unique หรือว่าแบบ peak ในเวอร์ชันตัวเองยังไงอ่ะ อ่าในวันนี้ผมก็ปูทางมาให้ประมาณนี้ก่อนนะครับ แต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำต่อกัน แล้วก็เพื่อนๆสามารถไป create กันต่อได้เลยนะครับว่าแบบอยากจะทำอะไรต่อ อ่ะผมก็ไปซุ่มทำมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาดูกันดีกว่าครับว่าสิ่งที่ผมทำไปเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับ เปลี่ยนพื้นหลังเป็นสีแดง อ้าวสุดยอดมากนะครับ ก็อันนี้เพื่อนๆสามารถไปทำต่อได้นะครับ ว่าอยากจะเปลี่ยนเป็นสีนีออนหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะครับ อันนี้ได้หมดเลย ที่สำคัญนะครับ เราสามารถเล่นกับตัวตัว JavaScript ได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนรูปภาพพื้นหลังนะครับ เพิ่มรูปหรือว่าจะมี interaction อะไรต่างๆ บนหน้าเว็บของเรา ซึ่งมันเล่นได้เยอะมากจริงๆนะครับผมก็เคยไปเห็นคลิปหนึ่งเหมือนกันนะครับ ที่เขาเอาเจ้าตัว voice recognition เนี่ยไปทำเป็นเกมนะครับไม่ว่าจะเป็นบอกว่าสั่งเดินขึ้นข้างบนไปทางซ้ายไปทางขวาไปข้างล่างอะไรเงี้ยก็ทำได้เช่นเดียวกัน ก็ สนับสนุนครับให้ทุกคนทำนะครับผม อันนี้ผมแอบทำมานะครับ keyword คำนี้เลยครับ ประหยัดจันทร์อังคาร ดีไหมนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวของ Speech API นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่าจะเห็นผลงานของเพื่อนๆออกมาในแบบที่เชิง create กันสุดๆนะครับผม อย่างที่บอกครับเราสามารถเล่นอีกหลายอย่างมากๆนะครับ โดยเฉพาะแบบเกมอะไรเงี้ยน่าทำมากๆ อันนี้ผมอาจจะเวลาน้อยนิดนึงนะครับ ก็รีบๆทำมาก็ผลงานเป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นนั่นแหละครับสำหรับใครนะครับที่ไปทำมาแล้วรู้สึกว่ามีไอเดีย หรือว่าแบบอะไรที่อยากจะแชร์กับเพื่อนๆนะครับ ก็สามารถพิมพ์ทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็สามารถกด subscribe นะครับหรือว่ากดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ของ BorntoDev ในอนาคตนะครับสำหรับผมในวันนี้นะครับนิวกับรายการ What New นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าว่าเป็นเรื่องอะไรนะครับผมสวัสดีครับ